บวชแล้ว ได้อานิสงส์ถึงหกสิบสี่ครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าบวชแล้วเป็นพระแท้ ตั้งใจทำพระนิพพานที่แจ้งจริงๆแล้วก็เอาไปเลยหกสิบสี่ครับ ปิดประตูอบาย ถ้าเป็นพระแท้นะ ปิดเลย มหานรกอุสธะยมโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลิกไม่ต้องคุยกัน ไปสุคติ แต่ถ้าพลาดพลั้งบ้าง อย่าให้ถึงกับพระเทวทัตนะ อันนั้นหนักเหลือเกินอันนั้นไปอเวจี บวชพระแต่เป็นแพะ อย่างนี้ต้องตรงนั้น ถ้าบวชพระเป็นพระปิดประตูอบายถึงหกสิบสี่กัป มันนานนะโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย นับกันไปเลย หกสิบสี่ครั้งมันนาน นานมากๆทีเดียวแหละ ที่จะต้องท่องเที่ยวอยู่ในสุคติโลกสวรรค์มนุษย์กับเทวโลก แต่บางชาติจะเกิดภาพพลั้งไปบ้างก็บุญนี้ยังอุ้ม อย่างเราฟัง case study มาหลายๆเคสเห็นไหมจ๊ะ บุญบวชได้อุ้มไว้ไม่ให้ไปมหานรก อย่างมากก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก ไปเป็นเจ้าหน้าที่ บุญนี่อุ้มเอาไว้นะและถึงกับพ่อกับแม่ด้วย เอาไปครึ่ง ท่านแม่ครึ่งพ่อครึ่ง ยาวไปสามสามสิบสอง นี่เราได้เน็ตเน็ตเต็มเต็ม เต็มเต็มเลย บางทีนี่เราลืมมาทบทวนเรา วันนี้เราบวชเราได้อานิสงส์นะ ตั้งใจทำอธิบายแจ้งวันนั้นแต่บวชไปนานๆอีก หลายๆปีพระแท้สองวันสามวันสี่วันห้าวันสามร้อยสิบห้าวัน พระแท้ร้อยพรรษา คูณกันเข้าไป คูณเข้าไปเยอะแยะเลย ไม่เพราะนั้นคำว่าไม่รู้จักทุกขติ ก็จะเกิดขึ้น ถ้าบวชแล้วเป็นพระแท้ ไปยาวทีเดียวไม่ใช่แค่หกสิบสี่ครับ คูณกันเข้าไปเลย อย่างนี้สมควรที่จะบวชไหม
สมควร